การ cooking ของมาร์คกับเหมา ฮึดฮึดฮึดมาร์คก็ดึงไปสิมาร์คก็ดึงไป อ่ะน่าจะอีกนานอ่ะอ่ะน่าจะอีกนานละอ่ะอันนี้ไงหอมหอมแดงมาเขาจะได้ไปยังหอมแดง
นี่
อันนั้นมันกระเทียมจ้ะ
ขนมปังแบบแข็งๆนะเรียกว่าอะไรนะ
มีเยอะนะดูดีๆมีหลายยี่ห้อหลายที่นะ
บัวเซียนี้ให้หมอกินเลยได้ไหม
อ่ะหิวแล้วเหรอ
แจ็คพอต
ลงไปเลยค่ะ
ต้องทานทรัฟเฟิลกับชีสนะครับ
ไม่ต้องเยอะนะลูกไม่ต้องเยอะ
ครับครับครับผมรู้ครับผมเป็นเชฟ
เชฟเหมาโอ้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 เตามันไม่แตกนะ
คุณยายให้สิบทั้งคู่เพราะรสชาติเนี่ยถูกปาก